ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยนะคะอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย มองเป็นความผิดปกติหรือไม่คะเพราะว่าโดยทั่วไปแหละคือหลายคนบอกว่าตึกก็สร้างเยอะแยะมากมายในกรุงเทพมหานครคือไม่ใช่ตึกสตงที่เดียว
ครับ
ตึกก็สร้างกันอยู่เยอะแยะมากมายแต่ทำไมตึกนี้เป็นตึกเดียวที่ถล่มถือว่าเป็นความผิดปกติไหมคะ
ครับผมก็เชื่อว่ามีความผิดปกติบางอย่างในอาคารหลังนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าต้องต้องมองว่าปีที่ก่อสร้างตึกแล้วก็ออกแบบตึกเนี่ยเป็นปีหกสองแล้ว
อืม
แต่ว่าในกทมเราเนี่ยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหวเนี่ยตั้งแต่ปีห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรฐานในการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหว
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาคารหลังนี้จริงๆแล้วก็ควรต้องออกแบบให้รับแผ่นดินไหว
อืม
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็แรงแต่ว่ามันก็อาจจะมีการแตกร้าวได้แต่มันไม่ควรจะถล่มลงไปแบบนั้น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะก็ถือว่ามีความผิดปกติในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะแต่ทีนี้สตงเองก็ให้ข้อมูลว่าอาคารเนี่ยสร้างไปแล้ว
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะถ้าเทียบอัตราส่วนก่อสร้างทั้งอาคารค่ะอาจารย์ค่ะจะอยู่ในระยะใดของการก่อสร้างคะถือว่าโครงสร้างสมบูรณ์แบบมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
เอ่อถ้าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะโครงสร้างน่าจะใกล้แล้วเสร็จ
อืม
เพราะว่าจริงๆการก่อสร้างอาคารเนี่ยมีหลายส่วนนะฮะมีทั้งส่วนที่เป็นงานโครงสร้างงานสถาปัตยกรรม
ค่ะ อ่า
นะแล้วก็งานพวกงานตกแต่ง
ค่ะ
ต่างๆนานาและงานระบบด้วยนะครับ
ค่ะดังนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือว่ามันสามารถรองรับความแข็งแรงและน้ำหนักของทั้งโครงตึกได้ไหมคะ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้ามีการออกแบบมาอย่างถูกต้องนะฮะแล้วก็มีการควบคุมการก่อสร้างที่ถูกต้องแล้วก็มีการใช้วัสดุที่มีคุณภาพในการก่อสร้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ตึกถล่มแบบนี้แม้ว่าจะมีแผ่นดินไหวก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับแต่ที่เราเห็นเนี่ยรู้สึกมันถล่มแบบภายในเสี้ยววินาที
อืม ค่ะ
นะจากตึกที่เราเห็นสามสิบกว่าชั้นเนี่ยมันกองลงไป
เหมือนโดมิโนแบบลงตุ้งอย่างนี้เลยเนาะ
กับพื้นเนี่ย ครับ ในทางวิศวกรรมเราเรียกการพังทลายแบบนี้ว่า pancake collapse
แพนเค้กอ่ะที่เป็นชั้นๆทับ
เป็นชั้นๆๆ
อ่ะหลับทับลงมา
ไล่ลงมา ครับ
โอ้เรียกเหมือนขนมแพนเค้กอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
นะคะก็คือเป็นชั้นๆทับลงมาจากข้างบนลงมาถึงข้างล่างนั่นเองนะคะทีนี้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สตงบอกมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาสร้างขึ้นไปเช่นมีกระจกขึ้นไปมีนู่นมีนี่ขึ้นไปมันจะทำให้โครงสร้างมันแข็งแรงขึ้นไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่
จริงๆตัวโครงตัวโครงสร้างหลักเนี่ยมาหมดแล้ว นะก็คือตัวตัวที่เป็นตัวรับน้ำหนักเนี่ยก็คือตัวตัวเสา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวพวกผนังปล่องลิฟต์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะสังเกตได้เลยว่าตัวพวกเนี้ยจะเป็นคอนกรีต
อืม
แล้วก็มีการเสริมเหล็กด้านในจริงๆก็ต้องถือว่ามาเกือบจะสมบูรณ์หมดแล้วล่ะ
อืมอืม
นะครับแต่ว่าก็ยังเหลือส่วนที่เป็นทางด้านสถาปัตยกรรมส่วนที่ไม่ใช่รับน้ำหนัก
ค่ะ
โดยตรงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงส่วนนี้มันก็ไม่ได้เพิ่มความแข็งแรงให้โครงสร้าง มากเท่าไหร่นัก
ค่ะ
แต่ก็มีประเด็นเหมือนกันว่าเออถ้ามันมีผนังสมมตินะฮะถ้าเป็นผนังที่มี
อืมอืมอืม
ความแข็งแรงเนี่ยมันก็อาจจะช่วยทำให้ความถี่ของโครงสร้างตัวนี้ สูงขึ้นได้และอาจจะทำให้แรงลดลงก็ได้แต่ว่าเรื่องตรงนี้มันก็ยังต้องรอพิสูจน์ทางวิศวกรรมต่อไป
อืม ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ขนาดนั้น
ครับ ครับ
นะคะ เป็นแค่ความเห็น อัน อันนี้ต้องพูดว่าเป็นแค่ความเห็นนะคะว่าถ้าเกิดมีกำแพงตั้งมาโดยรอบอย่างเงี้ย อาจจะทำให้อาคารไม่ล้มลงมาแบบแพนเค้กอย่างนี้
อาจจะแข็งขึ้น
อาจจะแข็งขึ้น
แล้วก็เมื่อมันแข็งขึ้นเนี่ยการสั่นเข้าจังหวะของดินเนี่ยอาจจะลดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยอาคารหลังเนี้ยนะฮะเอ่อมันตั้งอยู่บนชั้นดินอ่อนกทมเนี่ยเป็นดินอ่อน
ค่ะ อ่า
ดินอ่อนเนี่ยมันจะมีจังหวะการโยกของมัน แล้วถ้าเป็นอาคารสูงเนี่ยเผอิญว่าถ้ายังไม่มีผนังเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะสั่นในจังหวะเดียวกันกับดิน
อืม
เขาเรียกว่าสั่นเข้าจังหวะ
ค่ะ
ถ้าสั่นเข้าจังหวะเนี่ยจะสั่นแรง นะครับลองถามคนที่อยู่ในอาคารสูงวันนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะคลืดคลืดคลืด
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ครับมันเป็นการเกิดที่เรียกว่าการสั่นพ้อง แต่ถ้ามีผนังแล้วอันนี้ผมยังไม่เห็นรายละเอียดของผนัง
อืม ค่ะ
อันนี้ต้องคาดการณ์กันว่าถ้าเป็นผนังที่มีความแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะเพิ่มความถี่ให้กับอาคารแล้วก็อาจจะลดในเรื่องของแรงกระทำลงก็เป็นไปได้
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ดี
ค่ะ
นะครับ
คือถ้ามองแบบ worst case scenario อะค่ะอาจารย์ค่ะก็คือเป็นไปได้ไหมคะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดช้ากว่านี้สัก ปีกว่าๆเกือบสองปีหรือสองปีกว่าเนี่ยนะคะ ความสูญเสียอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ เพราะอันนั้นคือสำนักงานเปิดใช้จริงแล้ว
อันนี้ก็มีส่วนครับเพราะว่าตอนนั้นจะมีคนหลายพันคน
อืม
เข้าไปใช้งาน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าอาคารถล่มขณะที่มีคนหลายพันคนเนี่ยมันก็เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่หลวงของประเทศไทย
อืม
นะครับ
อันนี้คือนึกภาพไม่ออกเลยนะคะ ดิฉันเองก็อยู่หน้างานเอาพูดตามตรง เอ่อ จำนวน จำนวนผู้เสียชีวิตร้อยชีวิตที่เห็นกันอยู่นั้นเนี่ย คือขอ ขอเฉลี่ยนะ ผมขอเฉลี่ยอยู่ประมาณร้อยเนี่ย เรายังรู้สึกสะเทือนใจกันขนาดนี้ ถ้าตึกสำนักงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานึกภาพไม่ออกเลยนะคะ เรานึกภาพไม่ออกเลยว่าวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าจากการประเมินเบื้องต้นค่ะ ปัญหาโครงสร้างของอาคารที่ถล่มน่าจะอยู่ที่จุดไหนคะอาจารย์
ตอนนี้ต้องบอกว่าการที่จะระบุสาเหตุที่ชัดเจนณเวลานี้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากอยู่
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าในทางวิศวกรรมเนี่ยการที่เราจะสรุปอะไรเนี่ยเราต้องมีข้อมูลมา
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ที่เราทำได้ก็คือว่าเราวางข้อสันนิษฐาน
ค่ะ
นะซึ่งทางทางผมได้มองจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจากภาพวิดีโอที่บันทึกไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางผมได้มองไว้มีห้าข้อด้วยกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของความไม่ปกติในรูปทรงอาคาร
ค่ะ อืม
จะสังเกตว่าอาคารหลังนี้ ชั้นบนสุดแล้วก็ชั้นล่างสุดเนี่ยมีเสาที่ชะลูด คือเสาที่ยาวมากๆเห็นไหมฮะชั้นล่างกับชั้นบนสุด
อ๋ออ๋ออ๋อใช่
แล้วก็ปรากฏว่าไอ้เสาข้างบนกับชั้นล่างเนี่ยมันเป็นจุดที่พังจริงๆด้วย
อ๋อ
ถ้าดูจากภาพวิดีโอ นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยข้อที่สองนะฮะก็คือว่าถ้าเราดูวิดีโอตอนที่มันถล่มเนี่ยจากด้านหลังตึกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะพบว่าไอ้ตรงบริเวณที่เป็นปล่องลิฟต์เนี่ย
ค่ะ
มันยุบลงไปก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากว่าจริงๆปล่องลิฟต์เนี่ย
มันต้องแข็งแรงมากนะจริงๆแล้ว
มันควรจะแข็งแรงที่สุดแต่ว่ามันกลับยุบลงไปก่อนเลย
ใช่
อันนี้เป็นปริศนานะที่
อ่า เดี๋ยวดูเนี่ยอันนี้นะคะลองดูคุณผู้ชมดูแล้วระเบิดก่อนเนี่ยเสียง
ใช่ครับ
คือเมื่อวานผมได้เจอคนที่อยู่ในตึกค่ะ
ครับ
วินาทีที่พ้นจากตึกแบบเฉียดตายอ่ะต้องใช้คำนี้เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงลั่น
ครับ ครับ
มันมีเหมือนอะไรลั่นปั้งขึ้นมา
ครับ
เหมือนอิฐหรือปูนอ่ะลั่นออกมาแล้วเขาก็วิ่งก่อนเลยคือเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาวิ่งก่อน
ครับ ครับ
มันคือได้ยินเสียงจากข้างบน
อ่าตึกเสียง
ถูกไหมคะ เสียงปูน
หมายถึงอาคารทั่วไปใช่ไหมฮะ
ไม่อ่านอันนี้เลยค่ะตึกนี้เลยค่ะ
อาคารหลังนี้ น่าจะเกิดจากการระเบิดหรือการแตกร้าวแล้วมันจะเสียงปั้งขึ้นมา
อ่าเนี่ยค่ะอาจารย์ช่วยดูหน่อยค่ะที่ในภาพวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมดูดีๆพร้อมกันนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะที่โคแลบปั้งออกมาก็คือเป็นการระเบิด
ครับ ของเสา
ของเสา
อันนี้เป็นภาพที่มองจากด้านหน้าถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนกับว่าการพังถล่มเนี่ยมันเริ่มจากจากด้านบนลงมาก่อน
ค่ะ นี่ อ่าอ่าใช่
แต่ว่าถ้าไปมองจากด้านหลังเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการที่ไอ้ตรงผนังปล่องลิฟต์เนี่ยมันยุบลงมาแล้วมันฉุดจะทำให้ข้างบนเนี่ยถล่มตามลงมา
ยุบก่อน อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยครับถ้าเราจะหาสาเหตุจริงๆเนี่ยเราต้องเอาภาพวิดีโอทุกๆมุม
เทียบ
เทียบกันเฟรมต่อเฟรมเลยวินาทีต่อวินาทีเนี่ยเราจะได้หาสาเหตุว่าจุดที่เป็น
ค่ะ
first trigger
ค่ะ
จุดที่มันลั่นไกนัดแรกคือจุดไหนในโครงสร้าง ผมคิดว่าเราต้องสืบสวนจากจุดนั้น
ค่ะ อืม
ว่าจุดนั้นเนี่ยวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างมันคืออะไรแบบมันได้มาตรฐานหรือไม่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุดตั้งต้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะนำไปสู่เอ่อเรียกว่าการหาข้อเท็จจริง
ค่ะ
ได้อย่างชัดเจนขึ้นครับ
ในส่วนของการสร้างอาคารแบบนี้อาคารสูงสามสิบชั้น
ครับ
โครงสร้างรับน้ำหนัก อยู่ตรงไหนบ้างคะ
โครงสร้างที่ใช้ในการต้านแผ่นดินไหวเนี่ยปกติจะอยู่ที่ตัวผนังปล่องลิฟต์
อืม
แล้วก็ตัวเสาต่างๆ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักๆเลย
ค่ะ
นะครับ
ผนังปล่องลิฟต์เดี๋ยวนะกำลังดูภาพตาม
ผนังปล่องลิฟต์เนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นทางด้านหน้านะฮะ
ค่ะ
มันจะอยู่ทางด้านหลัง
อ๋อด้านหลังอันนี้
เพราะนั้นเนี่ยลักษณะของผนังปล่องลิฟต์มันเนี่ยของโครงสร้างตัวนี้มันไม่ได้อยู่ตรงจุดศูนย์กลางตึก
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นความไม่ปกติแบบหนึ่งก็คือมันไปชิดด้านใดด้านหนึ่ง
อืม ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการเยื้องของตัวโครงสร้างรับน้ำหนัก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาคารอาจจะบิดไปบิดมาได้ด้วย
อ๋อ
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่ามันจะมีความไม่ปกติในรูปทรงไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ถ้าออกแบบมาดีออกแบบโดยวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบเนี่ย
อืม
ย่อมต้องเห็นปัญหานี้
ค่ะ
และย่อมต้องระมัดระวังมีการเสริมเหล็กอะไรเพื่อที่จะรองรับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้แล้วครับ
ค่ะ มาตรฐานและข้อกำหนดค่ะที่กฎหมายควบคุมอาคารและการก่อสร้างเนี่ยเขาได้มีเกณฑ์รับแรงแผ่นดินไหว ยังไงบ้างคะเขาลงรายละเอียดยังไงบ้างคะว่าตรงมีเสายังไงมีการรับแรงยังไงหรือการสั่นสะเทือนยังไงได้บ้างคะ
ในมาตรฐานเนี่ยจะกำหนดระดับแรงที่ต้องใช้ในการออกแบบ
ค่ะ
ว่าว่าถ้าอาคารสูงแบบนี้
อืม
มันควรต้องใช้แรงเท่าไหร่ ซึ่งแรงกระทำก็จะขึ้นอยู่กับความสูงของอาคาร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของอาคารเพราะว่ามันก็คือการสั่นไหวของอาคารเนี่ยถ้าอาคารน้ำหนักมากก็จะเกิดแรงกระทำมาก
ค่ะ อืม
มันก็จะมีสูตร คำนวณ
ค่ะ
ค่าแรงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นหน้าที่ของวิศวกรที่เอาแรงตรงนี้ไปกำหนดว่าตัวหน้าตัดของตัวเสาจะเป็นเท่าไหร่หน้าตัดของตัวผนังรับแรงปล่องลิฟต์จะเป็นเท่าไหร่การเสริมเหล็กจะเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
ครับ
อืมมองในมุมนี้เนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะว่าอาคารที่สร้างกันจริงเนี่ยนะคะมีการสร้างตามมาตรฐานหรือตาม
ครับ
กำหนด
ถูกต้องครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีประเด็นหลายอย่างมากตั้งแต่ว่าการออกแบบเนี่ยมันได้พิจารณาเรื่องแผ่นดินไหวอย่างถูกต้องหรือไม่
อืม
อันที่สองก็คือว่าถ้ามันมีแบบที่ถูกต้องแล้วคำถามตามมาก็คือว่าการก่อสร้างมันได้ทำตามแบบนั้นไหม
อ่า
ก็เป็นเรื่องของการควบคุมงานก่อสร้าง
ค่ะ
ข้อสามก็คือว่าอะแล้ววัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างล่ะ
ค่ะ
เช่นคอนกรีตแล้วก็เหล็กเสริมซึ่งมันเป็นตัวทำให้เกิดความแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
คุณภาพมันมันโอเคหรือเปล่า
เนี่ยนี่เลยว่ากำลังจะถามเลยค่ะที่ดรพูดเนี่ยนะคะก็คืออาคารอยู่ในระหว่างการก่อสร้างมีความเห็นเกิดขึ้นนะคะจากปภ.ค่ะคุณสุริยชัยรวิวรรณนะคะผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เอ่อได้บอกว่าเพราะอาคารอยู่ในระยะเวลาของการก่อสร้างนี้นะคะซีเมนต์และความแข็งแรงของอาคารยังไม่เซ็ตตัวเขาใช้คำนี้ ดรมีความเห็นยังไงคะ
ก็ อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ
อืม
เพราะว่าอาคารเนี่ยมันมันถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันแปลว่าจะจะเป็นเฉพาะชั้นบนสุดที่กำลังที่กำลังอยู่ในขั้นตอนเทปูนและเพิ่งเสร็จใหม่ๆ
ค่ะ
แต่ว่าต้องอย่าลืมว่ามันมีตั้งสามสิบกว่าชั้นไอ้ชั้นล่างเนี่ยมันเทปูนมาแล้วหลายเดือนเพราะว่าการก่อสร้างอาคารหลังนี้เนี่ยมันกินเวลาเป็นปีเหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ชั้นล่างๆเนี่ยปูนมันแข็ง ไปหมดแล้ว
ค่ะ
คำถามก็คือว่าไอ้ปูนที่แข็งเนี่ยกำลังเพียงพอหรือเปล่า
อืม
มันมันไม่ใช่ว่าปูนยังไม่เซ็ตตัวแต่มันต้องดูไปว่าหลังจากที่ปูนมันแข็งตัวแล้วเนี่ยมันได้กำลังตามค่าออกแบบหรือไม่
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยผมจึงบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีการไปเก็บตัวอย่าง
ค่ะ
ปูนแล้วก็เหล็กเข้ามาทดสอบ
ค่ะ
ว่า มันได้ค่ากำลังตามที่ออกแบบหรือเปล่า ครับ
ถ้า แค่เทข้างบนอย่างที่เขาบอกหรือเข้าใจเทข้างบนแล้วปูนยังไม่เซ็ตตัวแต่ข้างล่างเซ็ตตัวหมดแล้วจะมีผลอย่างนี้ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมา แต่เราก็ไม่ได้ตัดตัดประเด็นนี้ทิ้งซะทีเดียวนะฮะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยทางวิศวกรรมเนี่ยเราต้องถือว่าอะไรที่เป็นประเด็นเราก็เอามากางไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ตรงนี้เรื่องนี้พิสูจน์ได้
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องดูว่าเทปูนแล้วกี่วัน นะเพราะว่าตอนที่เทใหม่ๆเนี่ยวันสองวันแน่นอนกำลังมันอาจจะยังไม่ขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แต่มันผ่านไปสักสามวันสี่วันหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันก็กำลังได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันถล่มหลังจากที่มันเทปูนไปแล้ว เจ็ดแปด วันเนี่ยอันนี้จะอ้างไม่ได้ละเพราะต้องถือว่ากำลังมันมันได้
อ๋อ
เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไอ้ ลูกปูนเนี่ยเอามากดทดสอบได้ว่ากำลังของมันเนี่ยได้ตามมาตรฐานหรือตามแบบหรือไม่ครับ
อื ม อ่ะก็ต้องดูกันต่อไปนะคะถ้าเกิดเป็นข้อสงสัยอันนี้นะคะว่าเขาเทปูนไปเมื่อไหร่นะคะถ้าเกิดเกินอาทิตย์กว่าไปแล้วสิบวันไปแล้วไม่น่าจะใช่ประเด็นนี้